ずっと falling あなたの愛と重ねてはそれがどんどん growing 心にドアを感じるよ Oh baby lady 素敵な大人になってゆく想像できない未来が待っている。
สวัสดีค่ะ วันนี้มิ้นจะพาแฟนๆไปทำความคุ้นเคยกับเส้นทางรัก ที่ดูจะวุ่นวายหน่อยๆของนินจาหนุ่มผู้รักสัตว์อย่างอินุสกะ Kiba โดยจะเป็นการเรียนรู้เส้นทางความรักของ Kiba ผ่านมุมมองของ Akamaru เพื่อนซี้สี่ขาของ Kiba นั่นเอง ซึ่งเรื่องราวต่อจากนี้ก็จะทำให้เราได้เห็นตัวตนที่แท้จริง ตลอดไปจนถึงความรู้สึกนึกคิดของเจ้า Akamaru ที่เราไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นมาก่อน ตั้งแต่ที่การ์ตูน Naruto ได้มีการเผยแพร่ซึ่งเรื่องราวความรักของ Kiba เริ่มต้นขึ้นในช่วงเวลาหลังจากที่โลกนินจา ผ่านพ้นจากเหตุการณ์ที่ยากลำบากของการต่อสู้ในมหาสงครามโลกนินจาครั้งที่สี่ และตัวละครหลักในเรื่องที่พวกเราเฝ้าติดตามความเคลื่อนไหวของพวกเขามาโดยตลอด ก็ได้เติบโตขึ้นอีกขั้น พวกเขาเริ่มเรียนรู้ในการใช้ชีวิต เพื่อที่จะก้าวข้ามไปสู่ความเป็นผู้ใหญ่ เมื่อโลกนินจาสงบสุข แน่นอนว่าหมู่บ้านโคโนฮะก็กลับเข้าสู่ความสงบสุขด้วยเช่นกัน ท่ามกลางผู้คนที่พลุกพล่านก็ยังคงมีบางสิ่งที่แฝงตัวปะปนอยู่กับความสุขสงบนั้น
ก่อนอื่นก็ต้องบอกเลยว่าผมน่ะไม่ใช่มนุษย์ ผมมีขนที่ปุกปุย แล้วก็มีหางด้วยนะ รวมไปถึงมีเขี้ยวที่แหลมคม
Wow.
ผมเป็นแมว
Huh?
แมวพ่องตัวเป็นหมาเฟ่ มีชื่อเก๋ๆว่า Akamaru
ณ จุดๆนี้เราก็คงจะได้รู้แจ้งแถลงไขกันแล้วว่า ภาพลักษณ์ภายนอกของ Akamaru ที่เราเห็นมาตั้งแต่เริ่มต้นนั้น
มันก็เป็นแค่เพียงภาพลวง หลอกตาที่เธอสร้างขึ้นมาให้ฉันตายใจ
ก็อย่างที่พี่ดาเอนโดรฟินพูดนั่นแหละค่ะ ว่าภาพลักษณ์ภายนอกที่ดูน่ารักน่าเอ็นดูของเจ้าเท้าปุยตัวนี้ ล้วนแต่เป็นภาพลวงตา ที่เราเห็นและก็คิดไปเองกันทั้งนั้น ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่า Akamaru ไม่เคยพูด ดังนั้นเราจึงไม่รู้ว่าแท้ที่จริงแล้วไส้ในของเจ้าหมาตัวนี้ หาใช่สุนัขขี้อ้อนแต่อย่างใด ในทางตรงกันข้าม เจ้า Akamaru กลับเป็นสุนัขที่มีความเกรียน และแฝงไว้ด้วยความดิบเถื่อนและห้าวเป้งเช่นเดียวกับ Kiba ยิ่งไปกว่านั้นก็ยังแสนรู้ และก็ยังชอบเล่นมุก ด้วยการชงและก็ตบมุกด้วยตัวเอง และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปฟังเรื่องราวต่อไปที่ Akamaru จะเล่าให้ฟังกันต่อดีกว่า
ก็อย่างที่เห็นแหละ ว่าตัวของผมน่ะมีขนสีขาว เพราะงั้นมันก็เลยทำให้ใครๆ เรียกผมว่า ชิโรมารุ
Wow.
ชิโรมารุพ่องสี่ตู้หมายถึง Akamaru แว่
และระหว่างที่ Akamaru กำลังนั่งเก๊กหล่อพร้อมทั้งชงมุกและตบมุกด้วยตัวของเขาเองอยู่นั้น บานประตูใหญ่ก็แง้มเปิดออกมา พร้อมกับเงาของใครบางคนที่ปรากฏขึ้น ซึ่งคนผู้นั้นก็คือคนที่ Akamaru กำลังรออยู่ เขาคนนั้นทักทายกับ Akamaru ด้วยสีหน้าท่าทางที่ดูอารมณ์ดี โย่ว่าไงกามารุ เราไปเดินเล่นกันดีกว่าปะ
ผมคิดว่าทุกคนก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้ว ว่าคนคนนี้ก็คือเจ้านายของผม เขาก็คือ Kiba เราอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กๆ ไม่ว่าจะที่ไหน เมื่อไหร่ พวกเราก็อยู่ด้วยกันเสมอฮะ
เจ้า Akamaru ชะงักเล็กน้อย เพราะระหว่างที่พวกเขากำลังกระโดดอยู่บนหลังคาของบ้านเรือนร้านค้าที่อยู่ริมถนนใหญ่ สายตาของทั้งคู่ ก็เหลือบไปเห็นบรรดาคู่รักที่เป็นเพื่อนของพวกเขากำลังเคียงคู่กระหนุงกระหนิงกับแฟนของตัวเองอยู่ แม้จะไม่ขัดอะไรกับการที่เพื่อนๆจะมีแฟน แต่ออร่าความรักของหนุ่มสาวก็ทำให้ Kiba รู้สึกอิจฉาและแอบหมั่นไส้อยู่เนืองๆ อย่าว่าแต่หนุ่มโสดอย่าง Kiba เลยค่ะ เพราะแม้แต่เจ้าตูบอย่าง Akamaru ก็สัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่อบอวลไปด้วยความรักของผู้คน
ชิ ช่วงนี้พวกมนุษย์เป็นอะไรกันหมดนะ ชอบทำตัวแปลกๆต่างไปจากทุกที พวกเขาเป็นนินจาไม่ใช่หรือไง ก็ควรจะเก็บอาการบ้างสิ ให้ตายเถอะ แล้วไอ้ท่าทางดีดานั่นมันอะไรกัน ผมก็เข้าใจหรอกนะ ว่าพวกมนุษย์เองก็คงจะมีช่วงที่แบบอยากจะโซเดมาคอมกันบ้างอะ โอ้โหแฮะ นี่พวกมนุษย์เองก็มีช่วงที่ติดสัตว์เหมือนกันเหรอเนี่ย ฮ่า แต่ก็เอาเถอะ มันก็คงเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้อะนะ แต่ยังไงซะ ก็ยังมีคนอีกคนนึงที่แตกต่างจากคนอื่นๆ นั่นก็คือ Kiba เจ้านายของผม ก็เพราะว่าเขาอ่ะ เป็นยอดนินจาในหมู่ของนินจาไงล่ะ
ขณะที่ Akamaru กำลังชื่นชมเจ้านายของเขาด้วยความภักดีอยู่นั้น Kiba ที่กำลังเซ็งสุดๆ ก็สะดุดกับบางสิ่งบางอย่างที่อยู่บริเวณสวนสาธารณะที่พวกเขาเพิ่งจะมาถึง และสิ่งที่ดึงดูดสายตาของ Kiba อยู่นั้น ก็คือเด็กสาวหน้าตาน่ารัก ที่ดูจะมีอายุรุ่นราวคราวเดียวกันกับเขา ซึ่งเด็กสาวคนนั้นก็อยู่ระหว่างการพาสุนัขของเธอเดินเล่นอยู่ในสวนสาธารณะ Kiba ไม่รอช้า เขารีบกระโดดลงพื้น และทักทายอีกฝ่ายอย่างอารมณ์ดี เฮ้เฮ้ นี่เธอก็กำลังพาสุนัขของเธอเดินเล่นเหมือนกันงั้นเหรอ ช่างบังเอิญซะจริง เออ คือว่าถ้าไม่รังเกียจอะไรก็ให้พวกเราเดินไปด้วยได้หรือเปล่า Kiba ถามด้วยความเคอะเขิน ทว่าไมตรีที่เขามอบให้เด็กสาวคนนั้น กลับถูกอีกฝ่ายเมินเฉยอย่างไม่ใยดี ก่อนที่เด็กสาวคนนั้นจะรีบอุ้มสุนัขของเธอเดินชิ่งหนีไป ราวกับไม่ต้องการเสวนากับ Kiba ทางด้าน Kiba ก็ถึงกับจุก และฉุนกึกที่ถูกอีกฝ่ายเมินเฉยด้วยท่าทีที่ดูแคลน Kiba หันมาสั่งให้ Akamaru ทำ marking หรือก็คือฉี่เพื่อแสดงความเป็นเจ้าของพื้นที่ให้ทั่วบริเวณนี้ทั้งหมด และพูดไล่หลังเด็กสาวคนนั้นไปด้วยความเจ็บใจ ว่าเธอต้องเสียใจแน่ ถ้าหากว่าเขาได้ขึ้นเป็นโฮคาเงะเมื่อไหร่ ถึงตอนนั้นแล้วก็ ถ้าเธออยากจะมาสนิทชิดเชื้อกับเขา มันก็คงจะสายไปแล้ว
ก่อนนะ ไม่ว่าใครเขาก็อยากจะเป็นโฮคาเงะกันทั้งนั้นแหละ
Akamaru พึมพำขณะมองเจ้านายอย่างเข้าใจความรู้สึกของอีกฝ่าย ทันใดนั้นเอง เสียงวี้ดว้ายของเด็กสาวแปลกหน้าก็ดังขึ้นมาจากทางด้านหลัง อุ๊ยตายแล้วเธอ นั่นใช่เขาใช่ไหม เด็กสาวคนหนึ่งอุทานขึ้นมา และชี้ให้เพื่อนของเธอดูบางสิ่งที่ทำให้ Kiba หูผึ่ง ใช่แล้วล่ะ ไม่ผิดแน่เลย คนคนนั้นไง ที่เขาลือกันว่าจะได้ขึ้นเป็นโฮคาเงะคนต่อไปของหมู่บ้านเราน่ะ คำพูดยกยอของสาวเจ้าทำให้ Kiba หน้าบาน เพราะเข้าใจว่าพวกเธอกำลังพูดถึงเขาอยู่ แต่หน้าของ Kiba ก็ต้องแตกยับ เมื่อชื่อที่พวกเธอเอ่ยขึ้นมานั้น หาใช่ชื่อเสียงเรียงนามของเขาไม่ Naruto ซัง ใช่แล้วล่ะ พวกเธอกำลังดีดาที่ได้เห็นฮีโร่ของหมู่บ้าน และของโลกนินจา กำลังเดินเคียงคู่อยู่กับแฟนสาวของเขา นั่นก็คือฮิวงะฮินาตะ เพื่อนรักคนสำคัญของทีมแปดของพวก Kiba นั่นเอง นั่นใช่ Naruto ซังจริงๆด้วยอะ แสดงว่าผู้หญิงที่อยู่ข้างๆเขา ก็คงจะเป็นทายาทของฮิวงะ ที่เป็นตระกูลดังของหมู่บ้านเราแน่เลย ว้าว ทั้งสองคนดูเหมาะสมกันมากเลยนะ น่าอิจฉาจังเลยอะ เด็กสาวทั้งสองคนมองตามหลังคู่รักคนดังของหมู่บ้าน ด้วยสายตาที่ชื่นชม ซึ่งภาพเหตุการณ์ทั้งหมดล้วนแต่อยู่ในสายตาของ Kiba และ Akamaru ด้วยเช่นกัน และพวกเขาก็มองตามหลัง Naruto กับฮินาตะจนเดินลับหายไป ส่วน Akamaru มีท่าทีไม่พอใจเล็กน้อย เพราะแม้ว่าจะมี Kiba เจ้านายของเขายืนหัวโด่อยู่ไม่ไกล แต่ผู้หญิงพวกนั้นก็หาได้ชายตามองเขาไม่
ฮะยายมนุษย์พวกนี้ฉันไม่รู้อะไรเอาซะเลย คนที่เจ๋งที่สุดก็คือคนที่คุ้นเคยกับการทำ marking ไว้ที่สถานที่ต่างๆของโคโนฮะต่างหากเล่า และนั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เจ้านายของผม มีคุณสมบัติที่เหมาะสมที่สุดที่จะเป็นโฮคาเงะคนต่อไปของหมู่บ้าน
Akamaru ได้แต่กู่ร้องในใจ ขณะที่ยืนมองแผ่นหลังของเจ้านายที่มันรัก ผู้ซึ่งกำลังคอตกอยู่ณขณะนี้ ในเช้าวันต่อมา Akamaru ทำหน้าเซ็ง เมื่อ Kiba บอกว่าวันนี้เขาไม่ว่าง ต้องไปทำธุระ และไม่ยอมให้ Akamaru ติดตามไปด้วยเหมือนเช่นทุกที
นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันนะ ทำไม Kiba ถึงทำท่าทางแปลกๆ และก็เป็นเเพราะเหงื่อของเขานั่นแหละ ที่ทำให้ผมสัมผัสได้ถึงปริมาณโพแทสเซียมในร่างกายของเขาที่มันสูงขึ้นเล็กน้อย ซึ่งนี่ก็เป็นหลักฐานที่ชี้ชัดเลยล่ะว่า เขากำลังปิดบังอะไรบางอย่างกับผมอยู่ เขาไม่ยอมพาผมไปเดินเล่น บ้าชะมัดเลยอะเรื่องแบบนี้มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยนะ ไม่เคยเลยแม้แต่ครั้งเดียว
Akamaru นั่งครุ่นคิดจนในที่สุดก็ได้ตัดสินใจทำบางอย่างเพื่อคลายความข้องใจของตัวเอง นั่นก็คือสะกดรอยตาม Kiba ไปนั่นเอง และเพราะเป็นสัมผัสที่คุ้นเคย ประกอบกับความรีบเร่งที่จะไปให้ถึงที่นัดหมาย ทำให้ Kiba ไม่ได้รู้สึกตัว หรือเอะใจเลยว่า มีหมาขี้เผือก ผู้น้อยใจตัวหนึ่งกำลังสะกดรอยตามเขาอยู่
ชิชะ เจ้าหมอนี่ทำตัวน่าสงสัยสุดๆไปเลยอะแสดงว่าต้องมีเรื่องปิดบังผมอยู่แง้มๆ <laughs> ไม่ต้องห่วงไปหรอก ตัวผมเนี่ยถูกฝึกฝนมาให้เป็นสุนัขนินจาเชียวนะ ไม่ว่ายังไงก็ตาม ผมจะสะกดรอยตามเขาไปจนถึงจุดหมายให้ได้เลยล่ะ คอยดูก็แล้วกัน
ณ สถานที่นัดหมายของ Kiba บัดนี้สิ่งมีชีวิตผู้มีอุ้งเท้าปุกปุย ได้ย่างกายมาถึงแล้ว และก็กำลังซุ่มดูสถานการณ์อย่างใจจดใจจ่อ แต่ทว่าภาพที่ Akamaru ได้เห็น ก็ทำให้มันจี๊ดสุดๆไปเลย เมื่อได้เห็นว่าเจ้านายของมันนั้นกำลังยืนคุยกระนุ่งกระนิ่งอยู่กับสาวหน้าตาสะสวย Akamaru ซุ่มดูอยู่สักพักก่อนจะหลบฉากออกไปจากตรงนั้นด้วยความรู้สึกที่ขุ่นมัวและสับสน
โถ่เว้ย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  ถึงผมจะรู้สึกถึงเรื่องนี้มาสักพักแล้วก็เถอะ พอเจอเข้าจังๆคาตาแบบนี้มันก็รู้สึกเป๋ๆเหมือนกันนะ แล้วนี่ผมต้องแกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นท่าดีดีดาอะไรนั่นหรือเปล่า แตกต่างสิ้นดี ทั้งหมดมันก็เป็นเพราะนายไม่ได้เป็นที่ชื่นชอบของสาวๆนั่นแหละ สรุปแล้วอ่ะนายมันก็เป็นแค่คนที่กำลังติดสัดเหมือนกับคนพวกนั้น แม้แต่หมาอย่างผมยังรู้เลย และก็แน่ใจสุดๆด้วย ว่ายังไงซะ คนที่จะได้เป็นโฮคาเงะรุ่นที่เจ็ดต้องเป็นเจ้าทึม Naruto แน่นอนชัวร์ป้าบ ส่วนนาย Kiba นายมันก็เหมือนกับหมาขี้แพ้ ที่เอาแต่มโนอยู่กับเรื่องที่ไร้สาระเท่านั้นแหละ ปะโถเว้ย สุดท้ายผมก็เป็นแค่หมาป่าสุดเท่ตัวหนึ่ง เออ ผมหมายถึงผมเป็นสุนัขอะ และที่ผมชอบมโนว่าตัวเองเป็นหมาป่าสุดคูลก็ไม่ใช่เพราะว่าระบบนิเวศของหมาป่ากับสุนัขมันมีพื้นฐานที่เหมือนกันหรอกนะ <sighs> โถ่ย นี่เรามัวพูดเรื่องอะไรอยู่เนี่ย เรื่องที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ มันก็น่าจะเป็น
Akamaru กลับมาที่บ้าน และเอาแต่คิดถึงเรื่องของ Kiba จนถึงเวลาอาหาร และก็เป็น Kiba ที่ทำหน้าที่เป็นคนเอาอาหารมาให้ Akamaru ที่ยังคงอยู่ในอารมณ์ขุ่นมัว มันงอน และยังคงไม่ยอมมองหน้า Kiba ซึ่ง Kiba ก็รู้สึกได้ถึงความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับ Akamaru เขาไต่ถาม Akamaru ว่าเป็นอะไรหรือเปล่า อารมณ์ไม่ดีงั้นเหรอ แต่ Akamaru ก็ยังคงนิ่งงัน และทำเมินใส่ จน Kiba ได้แต่ถอนใจ ก่อนจะบอกว่าเขามีใครบางคนที่อยากจะให้ Akamaru ได้พบ คำพูดของ Kiba ทำให้ Akamaru รู้สึกตื่นตัวเล็กน้อย ด้วยความใคร่รู้ ทว่าเมื่อเห็นใบหน้าของคนที่ Kiba พามาพบ ก็ยิ่งทำให้ Akamaru หัวเสียเข้าไปอีก นั่นเพราะว่าคนที่ Kiba พามา ก็คือผู้หญิงคนที่ยืนคุยกับ Kiba ก่อนหน้านี้นั่นเอง ผู้หญิงคนดังกล่าวมาในชุดพยาบาล และถือถุงบางอย่างมาด้วย Kiba บอกผู้หญิงคนนั้นเกี่ยวกับเรื่องที่ Akamaru ไม่ยอมกินอาหารที่เขาให้ ผู้หญิงคนนั้นเดินเข้ามาใกล้ พร้อมทั้งบอกกับ Kiba ว่าคงไม่มีทางเลือก ก่อนจะล้วงเข้าไปในกระเป๋าที่เธอถือมา โดยมีเสียงขู่คำราม และสายตาอาฆาตของ Akamaru ที่จ้องเขม็งไปที่หญิงสาวคนนั้น ด้วยอาการที่ไม่พอใจอย่างมาก หญิงสาวคนนั้นสบตากับ Kiba เธอพยักหน้าให้กับเขาราวกับส่งสัญญาณ ทันใดนั้นเอง Kiba ก็พุ่งพรวดเข้าไปล็อกคอของ Akamaru เพื่อที่จะให้มันอยู่ในความสงบ และสิ่งที่หญิงสาวคนนั้นล้วงออกมา มันก็คือเข็มฉีดยาที่จะนำมาใช้ในการฉีดวัคซีนให้กับ Akamaru นั่นเอง Akamaru คำรามอยู่ในใจ และพยายามดิ้นให้หลุดพ้นจากการจับกุมของ Kiba
ยายนี่ เป็นสัตวแพทย์งั้นเหรอ
และในที่สุด Akamaru ก็เริ่มเข้าใจเรื่องราวทีละนิด แต่ก็ยังดิ้นรนขัดขืนอยู่เนืองๆ Kiba จึงปรามให้มันหยุดดิ้น พร้อมทั้งบอกความจริงเกี่ยวกับเรื่องทั้งหมดให้ Akamaru ได้ทราบ เกี่ยวกับเหตุผลที่เขาต้องไปพบสัตวแพทย์ เพื่อขอยานอนหลับมาใส่ในอาหารของ Akamaru โดยมีจุดประสงค์ที่จะให้ Akamaru กินอาหารที่ผสมยานอนหลับเข้าไป และหลังจากที่ยาออกฤทธิ์ เขาก็จะให้สัตวแพทย์มาฉีดวัคซีนให้กับ Akamaru ในสภาพที่มันยังหลับอยู่ นั่นเพราะ Kiba รู้ดีว่า ถ้าไม่หมดสติไปซะก่อน Akamaru ก็คงไม่ยอมให้ฉีดวัคซีนแน่ๆ สาเหตุก็เป็นเพราะ Akamaru กลัวเข็ม และเกลียดการฉีดยามากที่สุด เมื่อได้ฟังคำสารภาพและเหตุผลของเจ้านาย Akamaru จึงยอมนิ่ง และสัตวแพทย์สาวก็อาศัยจังหวะนั้น ฝังเข็มลงไปในตัวของ Akamaru โดยที่มันไม่ได้ทันตั้งตัว
อืม อันที่จริงความเจ็บปวดจากการฉีดยา ก็ไม่ได้เลวร้ายไปสักทีเดียวหรอกนะ
แม้จะทำปากเก่ง แต่ทว่าเสียงโหยหวนที่ดังลั่นโคโนฮะ ก็ช่างขัดกับความมาดแมนที่ Akamaru โม้เอาไว้ซะไม่มี
จนถึงตอนนี้ ผมก็ยังนึกไม่ออกเลยละนะ ว่าจะมีคนไม่ดีคนไหน ที่จะยอมเลี้ยงสุนัขไว้ข้างกายของพวกเขา เพราะงั้นผมก็เลยมั่นใจเลยล่ะ ว่า Kiba นี่แหละ ที่เป็นนินจาที่เจ๋งสุดๆ
และขณะที่ Akamaru กำลังวิ่งไล่ตามและชื่นชมแผ่นหลังของเจ้านายอันเป็นที่รักของมันอยู่นั้น การเดินเล่นของพวกเขาก็ต้องมีอันหยุดชะงักลงอย่างกระทันหัน เมื่อสายตาของ Kiba ถูกบางสิ่งบางอย่างดึงดูดอีกแล้ว เบื้องหน้าของ Kiba และ Akamaru ในตอนนี้ มีผู้หญิงแปลกหน้ายืนอยู่ตรงนั้น เธอเป็นเจ้าของใบหน้าสะสวย และผมที่ยาวสยาย เธอไม่ได้กำลังจูงหมาเดินเล่น แต่กำลังอุ้มแมวน้อยอยู่ในอ้อมแขน ยิ่งไปกว่านั้น การพบกันในครั้งนี้ของพวกเขาก็ทำให้ Akamaru รู้สึกสังหรณ์ใจยังไงก็ไม่รู้ เมื่อเห็นใบหน้าของเจ้านาย แดงแป๊ดอย่างกับลูกมะเขือเทศ และสายตาของเขาจ้องมองผู้หญิงคนนี้ด้วยสายตาที่เป็นประกาย และก็ไม่ลืมที่จะส่งรอยยิ้มหวานเจี๊ยบให้กับเธอ
ถึงจะเป็นอย่างนั้นก็เถอะ แต่ผมก็บอกไปแล้วนี่นา ว่า Kiba ไม่ได้ฮอตในหมู่สาวๆหรอก เพราะงั้นก็ลืมเรื่องนี้ไปได้เลย Kiba น่ะเป็นคนที่หัวรั้น เป็นผู้ชายที่ตีสนิทกับผู้หญิงไม่ค่อยเป็น และที่สำคัญนะ Kiba รักสุนัขมากที่สุด ก็นั่นแหละไอ้เรื่องที่เขาจะมาปิ๊งปังและอยู่ด้วยกันกับยายผู้หญิงคนนี้ ก็คงไม่มีวันซะหรอก ผมจะบอกเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะ ผมน่ะไม่ใช่หมาธรรมดา ผมมีขนปุกปุย มีหางที่ฟูฟ่อง และก็มีเขี้ยวคู่ที่ทรงพลัง ใช่ ผมก็คือสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงกับผีอะไรล่ะ ตู้เป็นหมานินจาเฟ่ และมันก็เป็นหน้าที่ของผม ที่จะต้องปกป้องเจ้านายให้ถึงที่สุด ไม่เชื่อก็คอยดูแล้วกัน
ส่วนผู้หญิงที่กลายมาเป็นรักแรกของ Kiba ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เธอก็คือทามากิ หลานสาวคนสวยของย่าแมว เจ้าของร้านอาวุธที่ตระกูลอุจิวะมักจะไปใช้บริการ ซึ่งหลังจากที่บังเอิญได้พบกันในครั้งนั้น ทามากิกับ Kiba ก็ไม่ได้พบกันอีก จนเวลาผ่านมาได้สักระยะหนึ่ง ซึ่งก็อยู่ในช่วงที่ใกล้จะถึงวันงานแต่งงานของฮินาตะกับ Naruto และในฐานะเพื่อนซี้ของ Naruto อีกทั้งยังเป็นเพื่อนรักที่อยู่ร่วมทีมกับฮินาตะ จึงทำให้พวกเขาทราบเรื่องที่ฮินาตะจะยุติบทบาทการเป็นนินจา และผันตัวไปทำหน้าที่เป็นแม่บ้าน เพื่อดูแลสามีของเธอหลังจากที่พวกเขาแต่งงานกันแล้ว ดังนั้นในฐานะของสมาชิกทีมแปด Kiba Akamaru และชิโนะจึงได้ร่วมกันทำภารกิจสุดท้ายในฐานะของทีมแปด เพื่อเสาะหาของขวัญที่ดีที่สุด และนำมามอบให้เป็นของขวัญวันแต่งงานสุดพิเศษแก่เพื่อนคนสำคัญของพวกเขา ซึ่งเป้าหมายของทีมแปดก็คือการเสาะหาไวน์น้ำผึ้งชั้นดี ที่เป็นของหายากและไม่มีขายตามท้องตลาดทั่วไป และเพื่อเสาะหาคนเลี้ยงผึ้ง พวก Kiba จึงเดินทางไปที่โซราคุ ซึ่งเป็นตลาดมืดที่เป็นแหล่งรวบรวมสินค้าที่หายาก ตลอดไปจนถึงข้อมูลของแหล่งผลิต และที่นั่นเองก็ทำให้ Kiba ได้พบกับทามากิอีกครั้ง แน่นอนว่า Kiba นั้นลั้นลาอย่างออกนอกหน้า เมื่อได้พบกับสาวในฝันของตัวเองอีกครั้ง Kiba นั้นพยายามตีสนิทกับทามากิ ซึ่งชิโนะหรือแม้แต่ Akamaru ก็ยังดูออกเลยว่าเจ้า Kiba นั้นคิดยังไงกับเธอ แม้ว่า Akamaru จะไม่ค่อยสบายใจนักที่เห็นท่าทีดีด้าออกหน้าออกตาของ Kiba แต่ก็คงทำได้เพียงแค่ทำใจยอมรับอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และก็อดไม่ได้ที่จะเวทนาอาการตกหลุมรักอย่างถอนตัวไม่ขึ้นของ Kiba ซึ่งหลังจากที่กลับไปที่หมู่บ้าน Kiba ก็เลือกที่จะใช้วิธีการเขียนจดหมาย เป็นการติดต่อกับทามากิ ซึ่ง Akamaru ก็มองว่าฝีมือการเขียนจดหมายของ Kiba นั้นไม่ได้เรื่องเอาซะเลย ทามากิก็ชื่นชมในความสามารถของ Kiba แม้ว่าบางเรื่องจะเป็นเรื่องที่ Kiba โม้เกินจริงก็ตาม ซึ่งทามากิก็ได้เปิดใจกับ Kiba และตัดสินใจคบหากันในเวลาต่อมา แม้ว่าในเนื้อหาของ Boruto ฉบับภาพยนตร์ จะไม่มีการกล่าวถึงเรื่องราวของ Kiba แต่ก็ยังได้เห็นภาพของ Kiba กับ Akamaru รวมไปถึงทามากิที่พากันไปชมการแข่งขันรอบสุดท้ายของการสอบเป็นจูนิน แม้ว่าในเบื้องต้นจะยังไม่มีการเปิดเผยว่า Kiba กับทามากิมีลูกด้วยกันเหมือนกับครอบครัวของเพื่อนๆคนอื่นๆหรือเปล่า ซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามีหรือไม่มีก็ได้ ส่วนในช่วงแรกๆที่ Akamaru แสดงท่าทีที่ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่กับการที่ Kiba หันไปสนใจสาวๆ และก็พยายามที่จะกีดกัน ซึ่งก็ไม่ใช่ว่าเจ้า Akamaru เกลียดผู้หญิงหรอกนะคะ เพราะว่าผู้หญิงคนอื่นๆ รวมไปถึงเพื่อนผู้หญิงรุ่นราวคราวเดียวกันกับ Kiba ก็จะเห็นว่าเจ้า Akamaru ไม่ได้แสดงท่าทีฟึดฟัดอะไรแบบนี้ สาเหตุก็เป็นเพราะว่า Akamaru รู้ว่า Kiba ไม่ได้คิดเกินเลยกับผู้หญิงเหล่านั้น ซึ่งก็จะต่างจากกรณีของผู้หญิงที่ไม่ใช่เพื่อน ที่มาทำให้ Kiba เกิดความสนใจในตัวของเธอขึ้นมา แน่นอนว่า Akamaru ซึ่งฉลาดและก็รู้ความมากกว่า Kiba ย่อมดูออก มันจึงได้แสดงท่าทีหวงและหวง Kiba ซึ่งอาการที่ Akamaru แสดงออกมา ก็เป็นเพียงแค่สัญชาตญาณของสุนัขเท่านั้น ที่เมื่อได้มีความรักความผูกพันกับผู้เป็นเจ้าของมากเท่าไหร่ มันก็จะทั้งรักและก็หวงเจ้าของมากเท่านั้น และยิ่งเป็น Akamaru ที่เติบโตมาพร้อมกับ Kiba นอนด้วยกัน ไปไหนมาไหน หรือทำอะไรด้วยกันตลอด เรียกได้ว่าทั้งคู่นั้นเป็นสิ่งสำคัญของกันและกัน ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลก กับการที่จะเห็น Akamaru รู้สึกเหวี่ยง รวมไปถึงพยายามที่จะขัดขวางไม่ให้ Kiba เข้าใกล้ผู้หญิงคนอื่นที่ไม่ใช่เพื่อน เพื่อทำความรู้จักและสานสัมพันธ์ ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นเพราะว่า Akamaru กลัวว่าจะถูก Kiba ทอดทิ้ง และจะไม่ได้เป็นสิ่งสำคัญที่ได้รับความรัก และการเอาใจใส่จาก Kiba เหมือนเช่นที่เคยเป็น พูดง่ายๆก็คือ Akamaru กลัวจะตกกระป๋อง และก็ถูก Kiba เขี่ยทิ้งให้เป็นหมาหัวเน่า ในกรณีที่ Kiba มีแฟน และหันไปให้ความสนใจกับแฟนมากกว่า Akamaru แต่ก็อย่างที่บอกไปข้างต้นนั่นแหละค่ะ ว่า Akamaru เป็นหมาที่ฉลาด และรู้ความมากกว่าเจ้าของ ดังนั้นมันจึงปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว รวมไปถึงพยายามที่จะทำความเข้าใจเกี่ยวกับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น และที่สำคัญกว่าสิ่งอื่นใด ก็คือไม่ว่าจะมีแฟนหรือไม่มี Kiba ก็ยังคงแบ่งปันความรัก และดูแลเอาใจใส่ Akamaru ได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง ซึ่งนั้นก็ทำให้ Akamaru สบายใจ และยอมรับได้ หากว่า Kiba จะเพิ่มใครอีกคน ให้มาเป็นสิ่งสำคัญอีกหนึ่งสิ่งในชีวิตของ Kiba เหมือนเช่นเดียวกันกับที่ Akamaru เป็น อ่า ก็เล่ามาซะยาวเลยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับคนที่อุตส่าห์ดูมาจนจบคลิป เอาเป็นว่ายังไงก็รอติดตามเรื่องราวต่อไปได้นะคะสำหรับคลิปที่เป็นจุดเริ่มต้นความรักวุ่นๆของหนุ่ม Kiba กับสาวแมวผู้น่ารัก รวมไปถึงหมาเกรียนหวงเจ้าของ ก็คงต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายจ้า
ずっあなたの愛と重ねてはそれがどんどん恋な心にドアを感じるよ。 Oh baby lady 素敵な大人になってゆく。想像できない。